แม่ใหญ่ณีเยอรมันมาแล้วจ้า สวัสดีจ้า พ้อๆ กับแม่ใหญ่ณีเยอรมันจ้าพี่น้อง มื้อนี้พี่น้อง แม่ใหญ่ณีพากินเส้นเด้อมื้อนี้เด้อจ้ะ วันนี้วันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ วันอาทิตย์อยู่บ้านก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ บ่ได้แต่งหน้าแต่งตา บ่ได้ คือบ่ออกไปไสเด้อจ้ะ จะบอกว่าพ่อใหญ่ไปทำงานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คือก็ holiday เสร็จเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยได้ไปเฮ็ดงานต่อเด้อจ้ะ วันนี้แม่ใหญ่ณีทำขนมจีนมาพี่น้อง อยากกินแฮงเด้อจ้ะ อยากกินแฮงพี่น้อง เบิ่งเด้อจ้ะ ขนมเส้น แต่ว่าวันนี้วันอาทิตย์ มันก็เลยบ่มีผักอีหยังพี่น้อง แม่ใหญ่ณีก็เลยได้แต่บักแตง แล้วก็ไอ้ผักชีลาวเนาะ แล้วก็สะระแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมากินนั่นขนมเส้นนำกัน แม่ใหญ่ณีว่าเฮ็ดหยังกินดีน้อ คิดอยากกินขนมเส้นเนาะพี่น้องเนาะ มาจ้ะ มา มา คำแรกแหกหมาน ซิมเบิ่งแล้ว ถ้วยใหญ่ๆ ใส่ลูกชิ้นด้วย เป็นอันขนมจีนน้ำยาป่าเนาะพี่น้องเนาะ น้ำยาป่า แต่ว่าเป็นป่าไก่นะจ๊ะ เส้นเต็มๆ พี่น้อง มาจ้ะ คำแรกแหกหมานมา ก่อนจะกินอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะสิเป็นซีดๆ หน่อยนึง เพราะอีหยัง เพราะว่าแม่ใหญ่ณีบ่ได้แต่งหน้าเด้จ้ะ คืออยู่บ้านเราก็ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติ เราไม่ต้องเอาครีมใส่หน้าเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บแซ่บ ขอใส่น้ำปลาอีกหน่อยหนึ่ง รู้สึกว่าจาง แซ่บอยู่แต่จางเด้อพี่น้อง แม่ใหญ่ณีเฮ็ดหม้อบักใหญ่เลยจ้ะ ไก่เป็นตอนๆ ลูกชิ้นก็เพียบพี่น้องจ้ะ คนให้มันเข้ากันก่อน เพราะว่าเมื่อกี้นี้อัน เราใส่น้ำปลาไปเนาะ เดี๋ยวมันสิอันแซ่บบ่ทั่วถึง ไปซดน้ำ พี่น้อง แซ่บ มาจ้ะ มา มาเด้อ แตงกัดเป็นลูกเลย พอคือ มันก็ พอได้เห็นผักพี่น้อง เป็นไฮไลท์พู้นแล้ว ไปใส่ดิฮะ โอ้นี่เด้ พอได้เห็นผักเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้วันอาทิตย์ ร้านเพิ่นปิดเด้อจ้ะ ก็เลยบ่ได้ไปซื้ออิหยังไม่ได้วางแผนด้วยว่าจะกินขนมจีนเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเอาง่ายๆ เบิ่งอยู่ในตู้น่ะ อยู่ในช่องฟรีซนี้เนาะพี่น้องเนาะ มีหยังก็เอาออกมาเฮ็ดกินได้จ้ะ ยืดๆ อือหือ แม่เนี่ยใส่กระชายเป็นอันดุนๆ ให้มันหอมนะจ๊ะ เฮาก็กินแน่บ่กินแน่เนาะพี่น้องเนาะ สมุนไพร แซ่บ เบิ่งอัน ไก่ ต้องดูกระดูก ให้หมดยังเนาะ เพื่อกลับมาก็จะได้กิน สะระแหน่ ไปเก็บอยู่สวนเนาะพี่น้องเนาะ สะระแหน่บ้านเฮาไหม ไปเก็บที่สวน อื้อหือ หอมเฮนๆ กินเส้น ยามมันดีดตาพี่น้อง น้ำนัวนัว น้ำยาไก่ สุดยอด ไก่ก็เปื่อยได้ที่ เอาอัน หน้าอกใส่ไก่ตำใส่เนาะพี่น้องเนาะ ต้มเปื่อยๆแล้วจ้ะ เราก็จะได้น้ำยา ไก่ ที่เข้มข้น ที่นัว พ่อใหญ่ได้เวลาไปทำงาน1 เดือนผ่านไป ไม่ได้เกาะติดสถานการณ์แล้วพ่อใหญ่ มื้อวานนี่ว่าเป็นไดน้อยเฮ็ดงานมื้อแรกเพิ่นเฮ็ดเริ่มเฮ็ดงานแต่มื้อวานเด้อพี่น้อง วันนี้เลยจะไปเที่ยวคนเดียว โอ้มันไปเที่ยวคนเดียวไปกับหมู่พี่น้อง ไปกับเพื่อนฝรั่งเนาะ สะใจมาก คิดอยาก สะใจจริงๆ เห็นสีจังสีอย่าว่าบ่เผ็ดเด้อพี่น้องเผ็ดได้อจ้ะ ความแซ่บไม่ปรานีใคร วันนี้ อากาศก็ร้อนพี่น้องจ๋า แต่ว่าอยู่ในบ้าน พออยู่เด้อ บ่ต้องเปิดพัดลมมื้อนี้จ้ะ แต่ก็ไม่แน่นะ กินเผ็ดแล้วอาจจะได้เปิดนะพี่น้องนะ พยากรณ์อากาศบอกว่า แต่มื้ออื่นเป็นต้นไป แต่วันจันทร์ ยังสิฮ้อนกว่าเก่าเด้อจ้ะ ปกติหน้าร้อนของเยอรมัน ก็จะเป็นเดือน 8 เด้อ เดือน 8 นี่คือเป็นเดือนที่ฮ้อนจัดเด้อจ้ะ หลายบริษัทเขาถึงปิดให้พนักงานไป holiday เนาะพี่น้องเนาะ เพราะมันเป็นเดือน holiday เนาะ ของเยอรมันเนาะ พี่น้องเอ้ย น้ำยาไก่ ไก่เบ้อเริ่มเบ้อเริ่มเลย ไปเที่ยวมาบ้านนี่ก็ม่วนๆ เขามีดนตรี มีนางรำ มีการแสดงเนาะพี่น้องเนาะ ย้อนไปเบิ่งเด้อ คลิปก่อนหน้านี้แล้วจ้ะพี่น้อง แล้วก็ของกินมากมายเนาะ กินจนพุงกางหมู่บ้านเนี่ย พี่น้อง กินไปแล้ว โอเคแล้วจ้ามื้อนี้กะมาพร้อมขนมจีนถาดใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ผักเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮากะมีผักหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า มื้อนี้มันเป็นวันอาทิตย์แม่ใหญ่ณีออกไปซื้อของบ่ได้เพราะว่า เขาปิดหมดเนาะ จังใดกะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าว่าแม่ใหญ่ณีสิมีหยังสู่กินเนาะพี่น้องเนาะจ้าแค่นี้ละจ้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอบคุณค่ะที่เป็นห่วงเป็นใยแม่ใหญ่ณีอยู่ตลอดเนาะพี่น้องจ้าจ้าซ้ำนี่ละจ้าสวัสดีจ้าชูส